นี่แทบจะว่าทุกกระเบียดนิ้วสวยงามไปหมดเลย
ครับ
เอาละครับมาติดตามคู่นี้ครับเชื่อว่าแฟนมวยก็คงจะรอดูกันอีกเยอะนะครับระหว่างยอดมวยที่เรียกว่าตอนนี้เด็กคนนี้ต้องจับตามองเขาเลยนั่นก็คือทางด้านของมัตเทอุส
ครับ
ปาเรล่า
อ้าวโห
นักมวยจากบราซิล
คนนี้เราเห็นครั้งแรกเขามาชกไทยไฟท์
ไทยไฟคาดเชือก
คาดเชือกของเราไม่ธรรมดาครับคนนี้อายุยังน้อย
ครับ อายุ 18 ปีเท่านั้นเองผมเชื่อว่าไอเด็กคนนี้นี่อีก2
ตอนนี้ก็ประมาณ
ปีต่อยกับทางด้านของยอดแสงไกลได้สบาย
ไอเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับ
ครับผม
มาดูกันครับ
ครับ และไอเด็กอีกคนหนึ่ง
ไอ้แค่ไหนครับ
มันหล่อเหลือเกิน มันหล่อมาก
เอาว่ากันไปครับ
นะครับเอามาดูประวัติกันหน่อยนะครับทางด้านของไอ้หนูอันตรายจากบราซิลนะครับมัตเทอุส ปาเลล่านะครับ อายุ 18 ปีเท่านั้นเองนะครับจากสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลเจ้าของส่วนสูง 182 เซนติเมตร 72 กิโลกรัมครับชกมวยไทยมา100 กว่าไฟต์แล้ว
ครับ มาดูมุมดำครับอองตวน ปินโตเทพมวยไทยครับอายุ 24 ปีเท่านั้นครับเกิดที่เมืองทูลุสสาธารณรัฐฝรั่งเศสครับ น้ำหนัก 72 กิโลกรัมชกมาทั้งหมด 157 ครั้งชนะ 121 แพ้ 35 เสมอ 1 ครั้งครับ คนนี้เขาบอกว่าเป็นเทพมวยไทยที่บอกว่ามี แฟนคลับเยอะมาก
แฟนคลับเยอะมาก
ณ ปัจจุบันนี้
ครับนี่
เป็นนักมวยที่แฟนคลับเยอะมาก
แค่เปิดตัวนี่โอ้โหบรรดาสาวๆที่นั่งอยู่หลังผู้บรรยายนี่กรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวเลย
โอ้โหครับไอ้ที่กรี๊ดความหล่อต่างหากโดนตะขาบกัดก็ต่างหาก กรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวจริงๆครับไปเตะฟุตบอลช่อง
<laughs>
3 ด้วยกันล่าสุดนี้งาน
เป็นไงฮะ
ปี 45ปี
ครับได้เตะไหมฮะ
ความสุขบุกโลกเตะครับ
ครับผม
โอ้โหอยู่ทีมเดียวกับผมด้วย
คือเตะคนบนเวทีนี่เก่งมากแต่แล้วไปเตะบอลเป็นไงมั่ง
ครับ ก็เตะทั้งคนเตะทั้งขาแล้วครับ
<laughs>
สนุกครับวันนั้นครับมาดูวันนี้เขาจะเจอกับไอ้หนูคนนี้ไม่ธรรมดา
ครับผมต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดครับไม่ว่าจะเป็นสวนน้ำวานานาว่าหัวหินประจวบคีรีขันธ์ไปเที่ยวกันครับแฟนมวยครับโชว์ดีซีนะครับ ยอดพิมานริเวอร์วอล์กสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยเทศบาลนครเกาะสมุยสายการบินบางกอกแอร์เวย์
ครับ
โรงพยาบาลกรุงเทพเพชรบัญชาสมุยสเตเดียมสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3ครับเสิร์ฟให้ดูกันถึงบ้านแบบฟรีๆเลย
ภาพคมชัดคมกริบจริงๆครับโอ้โหนี่ครับ แม่
โอ้โหอะไรอีกแล้วครับคุณสมจิต
เห็นอีกแล้วครับคือหิวน้ำ
หิวน้ำเลยนะครับ
คอแห้งครับเพราะบรรยายเยอะ
โอ้โหสาวเบียร์ช้างนี่
ครับ
นะ
ก็สวยอย่างที่เขาบอกครับสาวเบียร์ช้าง
ครับ ครับผม
ครับ
ครับ โอ้ วันนี้ค้างคืนไหมครับ
โอ้แน่นอนครับต้องค้างสัก2 คืนครับ
ต้อง <laughs> ค้างคืนเดียวก็พอแล้วครับ เดี๋ยวกลับไปภารกิจต่อ
ครับ
นี่ทางด้านของเจ้าอองตวนปินโตนะครับก็มีทางด้านของ เฮียเซ้งเฮียเซ้ง
เฮียเซ้งนะฮะ
เฮียเซ้ง
ชื่อเฮียเซ้งเหรอฮะเนี่ย
เฮียเซ้งบ็อกซิ่งยิม
อ๋อ
นะครับก็คุณพ่อของเจ้าอองตวนนี่ขึ้นมาถอดมงคลให้
แต่ไม่ใช่ชื่อเฮียเซ้งนะ
ไม่ใช่ชื่อเซ้งฮะเซ้ง
อ๋อ มาดูครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีก่อนคุณสมจิตนะครับกรรมการภูกิจรามประยูนนะครับให้คะแนน3ท่านมียงยุทธอภัยโสอารุณภูมิชาติและสมเกียรติพุ่มแดง
ครับ ครับ เรามาดูครับท่านผู้ชมครับยกที่1ครับระหว่างเทพมวยไทยเจอกับนักชกคนนี้ครับที่ผมบอกและการันตีเลยว่าไม่ธรรมดาอนาคตไกลแน่นอนครับ ดูการยืนมวยการจดมวยของเขาครับ อายุยังน้อยครับ
บราซิลนี่เตะบอลเก่งมากนะครับ
ครับผมเคยเอ่ยไว้ว่านักมวยคนนี้เป็นการเตะซ้ายแบบธรรมชาติลองดูครับว่าจริงหรือเปล่าครับสำหรับมุมขาวนะครับ
ใช่ครับ และก็ออกอาวุธมวยไทยได้เนียนตาสวยงามมากวันนี้ไม่ใช่งานง่ายของอองตวนแน่นอนครับไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย
ครับ อองตวนต้องทำการบ้านมาอย่างดีครับ ยกแรกอองตวนขยับเข้าหา เตะเจาะยางกันไปครับ วันนี้อย่าลืมด้วยนะฮะวันที่2
เป็นไง
ตรงกับวันนี้ที่
ตอนเย็นตอนเย็น
เย็นนะฮะ
อุ้ย แข้งขวาเอ้า
เอ้า
อุ้ย
ยังไงครับตรงนี้
เป็นจังหวะตามน้ำนะครับเมื่อสักครู่ครับอองตวนบึนครับ โอ้โดนเตะท้ายทอยครับ โดนเตะท้ายทอยครับ โอ้ต้องดูครับ ทางด้านของมาตูสเปเรล่าครับกำลังใจครับแหม
อ๋อครับ
ก็กรรมการก็ต้องให้พักก่อนนะครับคือเป็นจังหวะลูกตามน้ำเมื่อสักครู่นี่
ครับ
เดี๋ยวต้องดูครับถ้าเกิดนวมอองตวนถึงพื้นนี่ก็ผิดกติกาแน่นอนนะครับ
ตามน้ำนี่มันเป็นจังหวะ 50-50 ถ้าตามน้ำไปนี่ถือว่าผิดกติกา
ใช่ครับ ครับคือถ้าเกิดนวมคู่ต่อสู้ไม่ถึงพื้นนะครับแล้วก็อวัยวะ
ครับ
อย่างนวมอย่างเข่าไม่ถึงพื้นนี่ ครับดูภาพช้าครับแข้งซ้ายของอองตวนไปก่อนครับ
เราดูภาพช้า
ตัดล่างครับมาทิอุสแล้วก็โอ้ครับ
โอ้ย เรียบร้อยครับลูกนี้
ก็ผิดกติกาชัดเจนนะครับจังหวะ ที่ นี่เพื่อนสนิทของอองตวนนะครับ
ครับ
ก็เนี่ยตกอกตกใจหน่อย
โอ้หวาดเสียวครับเห็นภาพแบบนี้
ครับ
นานๆครั้งที่อองตวนจะโดนเตะแบบนี้แล้วโอ้โหตานี่ถือว่าค้างเลยนะฮะ
ครับ ครับกรรมการภูกิจพาประยูนะครับก็ต้องให้พัก5นาทีนะฮะให้พัก 5 นาทีนะครับ
ครับ เพราะเนื่องด้วยกติกาเนี่ยคือทำผิดกติกานะฮะแต่เป็นช่วงจังหวะที่
ครับ
50-50 มันเป็นลูกตามน้ำ
ครับ
เราต้องมาดูกันครับว่า กติกาบนเวทีกรรมการจะทำอย่างไรต่อครับ
คือด้วยไทยไฟของเราเนี่ยไม่ใช่เกมการแข่งขันที่ต้องไปเน้นในเรื่องของการ เล่นได้เสียนะครับแต่ว่าไม่ยุติการชกเลยนะครับ
เพราะว่าลูกนี้เป็นลูกตามน้ำอย่างที่บอกครับ
ใช่ครับ
ยังเมาอยู่เลยฮะ แม่
ก็อยู่ที่ นี่คุณพ่อต้อง
เอาละครับกลับมาอยู่ที่เวทีของไทยไฟท์ของเราเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ไปประคองไว้ครับ คุณแมทธิวนี่ได้ฟังเรื่องราวจากกรรมการแล้วนะครับเดี๋ยวคุณแมทธิวจะพูดให้ฟังครับ
เมื่อมีการ ฟาวล์จาก นักชกจากบราซิลนะฮะมีการปรับแพ้นะฮะผู้ชนะก็คือ
ปรับแพ้นะครับผู้ชนะก็คือ ฝรั่งเศสนะครับอองตวนปินโตครับ
ลำบากครับเพราะว่ามันตามน้ำจริงๆนะฮะ
ครับ
เป็นเราเราก็เตะนะฮะบางที
คือมันยังไม่ทันนะครับปาเรล่าเองก็บอกว่าไฟต่อไปนี้ขออองตัวอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับไฟต่อไปจะให้หนักกว่านี้อีก
มาไป
ไม่ใช่หมายถึงว่าในเกมนี่เตะให้หนักกว่านี้
อ้อหนักกว่านี้ ครับ
นะครับ ก็ชัดเจนนะครับอย่างที่เราเห็นภาพช้ากันไปนะครับ
ถือว่าเป็นการซ้ำคู่ต่อสู้ที่อยู่กับพื้นอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
อันตรายนะฮะ
รวมถึงพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ
ไม่มีการปรับฟาวล์แพ้ครับ
ดูครับ
ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับในกติกาลักษณะแบบนี้ก็เป็นกติกาในพรบกีฬามวยปี
นี่เพกวาดลาน
2542 อยู่แล้วครับนี่ครับ
ครับ มือถึงพื้นแล้วนะครับแล้วเตะตามน้ำนี่ถือว่าฟาวล์
มือถึงพื้นเรียบร้อยแล้ว ครับ ก็ชัดเจนนะครับก็ชัดเจนครับแต่ว่ามวยคู่นี้มีภาคต่อไปแน่นอนครับมีภาคต่อไปแน่นอน
ครับ
ยังไม่ได้ดูดีอะไรเลยนะครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ เพื่อนครับตกใจ
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
โอ้ my god
คือถ้าเกิดไม่สนิทก็คงไม่มาเชียร์ติดขอบเวทีขนาดนี้คุณสมจิต
ครับผมต้องสนิทครับ
ครับผม
นะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับไม่ควรพลาดครับ